สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเด้อผู้ใดสิกินอาหารเช้ากับยายติ๋ว นี่ล่ะก็คืออาหารเช้าของเราพี่น้อง แล้วก็ได้อบขนมปัง แล้วก็ได้ใส่แผ่นนั่นแฮมเนาะพี่น้องเนาะบ้านเราเอิ้นแฮมรึเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง แล้วก็ได้ต้มไข่มีมะเขือเทศมีบักแตง แค่นี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง อาหารเช้าก็คือแม่นปกติบ้านเราก็กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะบ้านเราก็กินข้าวสามเวลา อยู่นี่ก็คืออาหารเช้าเขานี่ก็คือขนมปังก็มีแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บางคนก็ใส่แบบว่า เป็นหมูเป็นเนื้อของเขาล่ะพี่น้อง เป็นนั่นไส้กรอกบ้านเขา แต่ว่ามื้อนี้ยายติ๋วก็ทุกเที่ยเลาสิใส่แต่อั่นแยมแหมพี่น้อง มื้อนี้เลาก็เลยใส่เลาเปลี่ยนอาหารเพราะว่าเลากินหลายเลาก็อ้วนเดี๋ยวนี้ ยามมื้อวันน่ะยายติ๋วก็กินข้าว อันนี้ขนมปังก้อนหนึ่งน่ะอยู่ได้ฮอดเที่ยงพี่น้อง ปกติยายติ๋วก็กินบ่ได้ดอก เดี๋ยวนี้ยายติ๋วตั้งแต่เลาบ่กินเผ็ดมาเลาก็กินอาหารเยอรมันได้พี่น้อง แซ่บคือกัน แต่ก่อนเลาก็ขนมก็คือขนมข้าวก็คือข้าวบ้านเราน่ะอีสานน่ะมันก็บ่ได้กินขนมเนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็แล้ว ข ขนมจั่งซี้ก็ว่าขนมเดะ อันบ้านบ้านเขาเอิ้นข้าวเนาะ อาหารเช้าเขา มามาผู้ใดสิกินอาหารเช้ากับยายติ๋วเข้ามาเด้อ เข้ามาเข้ามา ลูกก็บ่ทันได้ตื่น แฟนเลาก็บ่ทันได้ตื่น เลาตื่นมาเลาก็เฮ็ดกินผู้เดียว แต่ว่าเลาก็ปิ้งไว้อยู่ ปิ้งไว้ขนมน่ะเลาปิ้งไว้เลาก็เตรียมไว้ต้มไข่ต้มหยังเลาก็ต้มไว้ เลาก็บ่ได้เลาบ่ได้เอากาแฟเดะพี่น้อง เลาก็เอาน้ำเปล่า ชาเลาก็บ่เอามื้อนี้ กินอาหารจั่งซี้ยายติ๋วก็อ้วนพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยายติ๋วน่ะน้ำหนักเจ็ดสิบกิโล เพราะว่าเลาก็บ่ได้ไปออกกำลังกายบ่ได้ปั่นจักรยาน เพราะว่าตอนนี้หิมะมันลงเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นน้ำแข็ง มันขาวเต็ม ปกติยายติ๋วกินอาหารเช้าจั่งซี้เลาก็ออกไปปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานกลับมา มาอยู่บ้าน แล้วก็มาอาบน้ำ ตอนนี้น่ะช่วงหิมะลงเลาก็บ่ได้ไปออกกำลังกาย เลาก็แค่เฮ็ดอยู่บ้านยอกยอกแยกแยก ก็อ้วน โรคโควิดนี่เฮ็ดให้ยายติ๋วอ้วน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องอ้วนว่าแต่บ่มีโรคมีภัยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ